สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินวันนี้ก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งเรื่องนะครับของบอสบอย ก็ก่อนอื่นนะครับก็เมื่อคืนย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันบางคนอาจจะยังไม่ได้อัปเดตนะครับเมื่อคืนบอสบอยซอแอนเล่นอยู่ที่จังหวัดปราจีนนะครับเมื่อคืนก็เล่นกับซอแอน เพราะว่าซอแอนก็เป็นแขกรับเชิญเหมือนกันเมื่อคืนก่อนที่จะแยกกันทำงานในวันนี้นะครับหลังจากที่ บอสบอยนะครับกับซอแอนแยกบอสบอยก็เดินทางกลับมาที่จังหวัดมหาสารคามนะครับโดยที่บอสบอยกลับมาเพื่อที่จะมาดู งานนะครับนั่นก็คือโรงแรมมาดูว่าอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับความคืบหน้าของโรงแรม The Boss Green ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ความคืบหน้าทำอะไรอยู่เพื่อที่แฟนคลับจะได้ดูได้ชมกันนะครับในความคืบหน้าครั้งนี้นะครับ ส่วนคนที่ไปด้วยนั่นก็คือแม่แตนนะครับ <laughs> แม่แม่แตน แล้วก็นั่งขับรถนะครับรถไฟฟ้าคู่ใจที่บอสบอยซอแอนซื้อให้เป็นของขวัญแม่แตนสำหรับรถไฟฟ้าคันนี้นะครับไปดูว่า โรงแรมของบอสบอยนะครับ The Boss Green มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ
อ่าหมู่บ้าน The Boss Home นะครับ จะเปิดอีกเก้าหลังใครสนใจเตรียมตัวเลยนะครับ อ่าชั้นเดียวนะครับผมชั้นเดียว หมู่บ้าน The Boss Home สิเปิดอีกเก้าหลังครับ อ่าอ่าเก้าหลังนี่อ่าตอนนี้ก็ได้ประมาณห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ถ้าพร้อมเข้าอยู่ก็จะต่ออีกเก้าหลังนะครับ หันหน้าเข้าหากัน แล้วก็บ้าน ท้ายต่อไปนี้ก็คือหันหน้าไปทิศใต้นะครับ เป็นทิศที่ดี
สำหรับโรงแรมของบอสบอยนะครับโดย เบื้องต้นนะครับก็งานฝ้าก็
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วช่วงนี้ก็จะเป็นงาน built-in นะครับปูกระเบื้อง พื้นทั้งห้องแล้วก็ห้องน้ำก็ถือว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วดังนั้นบอสบอยก็เลยเข้ามาดูงาน built-in ในด้านในต้องบอกเลยว่าบอสบอยนี่ดูทุกรายละเอียดจริงๆนะครับสำหรับโรงแรม The Boss Green ของบอสบอยนะครับ ต้องบอกเลยว่างานทุกอย่าง ใช้ใจนะครับแล้วก็ใช้รายละเอียดแล้วก็ดูให้ผิดพลาดแล้วก็ให้ถูกใจมากที่สุดสำหรับ The Boss Green นะครับ
มันแม็กเลยสีมัน มันเลยมอง
ตู้เย็นเอาไปใช้
ตู้เย็นใส่
เนี่ย
ว่ามาสายคน
ส่วนของแต่ละห้องนะครับก็จะเห็นกรอบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนั้นก็คือบอสบอยก็จะใส่กระจกบานใหญ่เลยบอกเลยว่าเห็นวิวเห็นบรรยากาศด้านนอกอย่าง แม่เต็มเต็มเลยนะครับบอกเลยว่า บานใหญ่ๆแบบนี้บางทีเราดูเรามองออกไปมันก็จะได้บรรยากาศได้ความโล่งของห้องนะครับดูแล้วไม่อึดอัด
สุรินทร์ อันนี้อันนี้เป็นทึบหรือว่าเปิดได้ครับซัน
อันนี้โล่งนะครับเนี่ย
บอกโล่งแบบนี้เนาะ
ผมมีบ้านครับ มันคือเป็นของคนเองครับบอย
โอเคครับ
ข้างบนมันเป็นช่องเซอร์วิสตู้ไฟไง
ครับ
ที่ว่าสร้างเฮ็ดไว้อันนี้เปิดได้ครับ
ครับ แต่ข้างบนจะทำเป็นช่อง service ไว้ให้
แล้วไอ้ตู้นั่นล่ะตู้ไอ้ไอ้
อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นราวอะครับ
ครับเป็นราว
อันนี้ไม่มีราวเนาะฝั่งนี้
ครับ
อันนี้จะเป็นราวฝั่งนี้จะเป็นราว ฝั่งนี้ไม่มีราว อันนี้ไว้
เอ้ยขับช้า
ทับ ใส่รองเท้า
เอาไว้ใส่
โอ้ ใส่ เกิบวางรองเท้าอันนี้วางรองเท้า
ใส่เกลือใส่อะไรก็ได้
อันนี้ใส่กระเป๋า
ได้ว่าที่คุยกันบอกว่าใส่ตู้เย็นตรงนี้ ก็เลยบอกว่ามาอยู่ฝั่งนี้ก็โอเค
อืม
อันนี้ก็ใส่กระเป๋าก็ได้
นี่ละนี่ละเออ
ช่างสีมาเก็บรายละเอียด
เดี๋ยวจะคอยส่ง
ผมมา
จะทำให้เสร็จกี่ห้องสอง
สองครับสองก่อนแล้วดูว่า
เออ
จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็
ผมอาจจะต้องเปลี่ยนสี
ได้ได้
เพราะว่าดูแล้วมัน
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าห้องทำแล้วนี่แก้ใหม่ได้ไหมฮะ
ไม่ได้
อืมถ้าเปลี่ยน
ต้องปิดทับ
ถ้าเปลี่ยนดูห้องที่ห้องเก่ากับบันเทิงเลยเหรอเนาะ
นั่นแหละถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยน
เออ เราต้องเอาสีนี้
ถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนทับมันไม่ได้
ทีนั้นมันมันมันเบาไปบ่ครับมันจะจางไปบ่
มันยากไป
ผมว่ามันจืด นอกจากเขาสีทาสี เข้ม
แล้วให้อันนี้มันอ่อน
เออให้อันนี้มันออก
บอกบอกคันเบ้าก็คุยกับป๋าด้วยให้แกเอาเบอร์ใหม่มาปิดทำให้แกเลย อยากไหมอยากคนทำงานไหม
ปิดทับยาก
ก็ตามนั่นแหล้วตามหน้าตามช่องเราเลย
อะไรซับซ้อน
ยังไง
แต่ก็บอกเป็นอย่างมันงามมันก็ดูสะอาด
ครับ
ครับ
มันก็ดูซอฟต์ๆอยู่ดูห้องแบบบางทีถ้ามัน
ถ้าเข้มมากไปก็มัน
เข้มเกินก็
มันเกินไปก็มัน
อึดอัด
ไปเลยมั้งเดี๋ยวจะทำนะ
มันดูไม่สวย
เอาทำให้มันเสร็จก่อนไม่เสร็จมันก็ไม่รู้
ถ้าถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมก็
เอาไว้ไว้พูดเลย ไว้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทำถ้าทำ
จริงๆผมก็อยากได้ตู้เย็นไว้อยู่นี่อยู่นะครับ มันนั่นมันทำ
มันจะเป็นช่องพอดีตู้เย็นเลยเนาะ
เนี่ย
ไม่ได้ทำไว้พอ แต่ถ้า
ถ้าตู้เย็นนี้ตรงนี้เป็นวางเป็นเหมือนมินิบาร์ไปเลยวางเป็นแบบไอ้ กาน้ำร้อนพวกแก้วพวกอะไรตรงนี้
ถ้าตู้เย็นนี่ เดินไฟเราลงมาข้างล่างได้ แต่ไม่รู้มันของผมมันมันดึงมาห่างตรงนี้มันห่างจากผนังเท่าไหร่
นี่กลัวมัน
กลัวจะเหี่ยสายยาก
มา แค่นั้น อ๋อ
เพราะว่ามันมันจะได้ประหยัดที่ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็คือทำปลั๊กได้เลยก็ได้ ถ้าไม่เสียเงิน
เอาไว้ที่ไหนเอาปลั๊กตัวเมียมาประกอบโต๊ะนี่แหละครับ ปลั๊กตัวเมียที่ซื้อตอนซื้อเมื่อกี้ครับ
เพราะว่าอยากอยากได้
มาประกอบโต๊ะ
ตู้เย็นเข้าไว้ตรงนี้
เนาะพี่วิทย์
ตู้เย็นแม่ว่าไว้
แม่น
แค่จะหายเลยบ่ครับ
เอาพี่วิทย์เห็นพี่วิทย์ก็คิดว่านี่แหละหมองเก็บตู้เย็น
ก็มีแต่มีแต่ไฟเดินต้องเดินสอดมาไม่รู้ ถ้าไอ้ข้างในนี่มันโปร่งไหม
หืม
มันโปร่งโปร่งเยอะ
ต้องถามช่างเกลียวว่าแกดึงออกมาเยอะแค่ไหนนะน่าจะได้นะสายรอดได้อยู่สายเมนได้อยู่
ได้อยู่ดอก
ทำมันทำให้หน่อยสองสองห้องตัวอย่าง
แต่ว่า ตู้มันยึดแล้วไอ้
ผมว่ามันจะพอดีเลยแบบสวยเลยตรงนี้มันจะได้โล่ง
เนี่ยเนี่ยที่ ที่ที่ผมวางไว้คือไว้ช่องตู้เย็น
ครับสวยสวยอยู่
อืม
อันนี้คือต้องการยังไงคือจะร้อยสายมานี่หยอดสายมานี่
พอดีเลยอันนี้ก็วางรองเท้า
ได้อยู่มันเดินตัวมันห่างอยู่แล้ว
จะต้องดูว่าข้างใน
ห่างอยู่
และนี่คืองานของบอสบอยนะครับหนึ่งวันกับอีกการอัปเดตของโรงแรมก็ต้องมาดูด้วยตัวเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันใช้เงินลงทุนเยอะแล้วก็รายละเอียดมันเยอะมากๆดังนั้นการตัดสินใจก็ต้องอยู่กับบอสบอยในบางเรื่องนะครับที่จะปรับแก้ตรงจุดไหนให้ได้ออกมาดีให้ได้ออกมาสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ถูกใจ ผู้ที่จะเข้าพัก และก็แอดมินก็เชื่อว่า เสร็จเมื่อไรลูกบ้านหลายๆคนก็จะจองอย่างแน่นอนไม่เว้นแม้แต่แอดมินโดยบอสบอยก็อัปเดตว่าน่าจะไม่ทันปิดวงนะครับแต่ เปิดวงเนี่ยอาจจะไม่แน่นะครับอาจจะ เสร็จว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งบอสบอยก็ พูดไว้ประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของการเพิ่มเติมหลายคนก็ถามว่าสระว่ายน้ำบอสบอยก็บอกว่า ส่วนของเรื่องของสระว่ายน้ำเนี่ยต้องดูพื้นที่ก่อนนะครับว่ามันเป็นแบบไหนมัน สามารถที่จะทำได้ไหมแล้วก็ทำตรงจุดไหนต้องดูหลักฮวงจุ้ยด้วยนะครับว่าทำฝั่งไหนของโรงแรมจะดีนะครับจุดไหน สำหรับ สระว่ายน้ำนะครับ แฟนคลับก็คอยติดตามนะครับหากมีอะไรอัปเดตแอดมินก็จะนำมาอัปเดตมาพูดคุยให้ฟังนะครับยังไงก็ รอนะครับบอกเลยว่าอีกไม่นานแน่นอนภายในปีนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยสำหรับ The Boss Green โรงแรมของบอสบอยซอแอน นะครับแฟนคลับ นะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ